สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ช่องสมยศตามหาแนวแซบนะครับ มาอยู่ที่พระโขนงนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตลาดพระโขนงนะครับ ซึ่งสมัยก่อน ก็ คึกคักและก็เป็นย่านธุรกิจเลยนะครับ สมัยก่อนมันจะมีโรงหนัง และก็ห้าง ถนนนี่เดินแทบไม่ได้ครับเพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าเยอะ เรียกได้ว่า คึกคักนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศปัจจุบันนะครับว่า ตลาดพระโขนงนะครับ จะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่ นึกภาพ เก่าๆนะครับ หรือว่าใครเคยมาอยู่แถวพระโขนงก็จะรู้นะครับว่าที่พระโขนงนะครับตลาดพระโขนงนี่มีทั้งโรงหนังมีทั้งห้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศปัจจุบันนะครับว่าตลาดจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือบรรยากาศพระโขนงในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเคยเป็นโรงหนังนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นห้างครับ สมัยก่อนย่านนี้คือย่านธุรกิจเลยนะครับ ที่ก็แพงนะครับที่ขายของนะครับ เดี๋ยวเราจะไป พาไปดูนะครับว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาย้ายไปขายอยู่ที่ไหนนะครับ สำหรับของกินนะครับสมัยก่อนนี่ เต็มเลยนะครับ เต็มข้างถนนนะครับทั้งของกินทั้งเสื้อผ้านะครับ ต่อมาก็มีการจัดระเบียบแล้วก็ มีห้างผุดขึ้นเยอะนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องปรับตัวนะครับ แต่ก็โรงหนังก็ไม่มีแล้วนะครับนี่เป็นโรงหนังอดีตโรงหนังนะครับ แต่ก่อนยิ่งใหญ่มากนะครับโอ้เคยมานะครับเคยมาดูนะครับ นี่ ฝั่งนั้นก็เป็นห้างติดๆกันเลยนะครับผมจำชื่อห้างไม่ได้แล้วนะครับวันนี้ไม่มีแล้วนะครับเนี่ยก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ในอดีตเนี่ยเห็นไหมป้ายโรงหนังก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาจะไปขายอยู่ที่ไหนนะครับตามผมมาครับ หลังจากผมตระเวนอยู่ถนนสุขุมวิทด้านนอกนะครับ ของกินไม่มีนะครับเพื่อนๆผมก็เลยเดินเข้ามาตามซอกตามซอยนะครับ เริ่มเห็นบรรยากาศค้าขายคึกคักนะครับ สมัยก่อนถนนสุขุมวิท ตรงโรงหนังพระโขนงนั่นของกินเยอะนะครับร้านอาหารก็เยอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ต้องเข้ามาในซอยนะครับ นี่ครับ มาเห็นบรรยากาศนะครับ มีร้าน คอหมูย่างนะครับแล้วก็มีไส้นะครับ ตรงข้ามก็มีข้าวราดแกงข้าวยำสมุนไพรนะครับ แล้วก็มีร้านข้าวแกงนะครับ ในซอยนะครับเพื่อนๆในซอยถึงจะหาอาหารการกินได้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับว่า มีอะไรขายบ้างนะครับ พระโขนงในยุคนี้นะครับ เราต้องหากิน ตามซอยนะครับ ด้านนอกถนน จะไม่มี อาหารการกินเหมือนแต่ก่อนนะครับ มาตรงนี้ก็เป็นส้มตำแดกดีนะครับ ไก่ทอดเขมราชนะครับแล้วก็มี ปลาหมึกย่างนะครับไม้ละ10ก็มีตั้งแต่100แล้วก็80 60นะครับ นี่ครับ ข้าวผัดปูก็มีนะครับข้าวผัดปู โอ้ของกินเยอะเลยนะครับ ของกินเยอะเลยครับ อาหารข้าวแกง นี่ครับ น้ำพริกต่างๆนะครับ มีชาบูด้วยนะเพื่อนๆชาบูไม้ละ10 บาทนะครับ ของกิน ต้อง ตามซอยแล้วนะครับด้านนอกจะไม่มีนะครับนี่คือบรรยากาศตลาดพระโขนงนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวก็มีนะครับ ขนมหวานขนมไทยนะครับ ก็ถือว่า ตลาดพระโขนงเปลี่ยนไปเยอะนะครับแล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าก็ขายตามซอยแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นผักก็มีนะครับกำละ10 บาทนะครับ ผลไม้ก็มีนะครับผลไม้นี่ครับ สมัยก่อนนะครับย่าน พระโขนงนี้ถือว่าเป็นย่านธุรกิจเลยนะครับ คือเราจะมาเช่าที่ขายของนี่โอ้โหแพงมหาโหดนะครับ ในยุคนั้นนะครับ แต่จะอยู่ด้านนอกนะครับ อยู่ด้านนอก ถนน ตรงถนนสุขุมวิทนะครับสมัยก่อนจะขายอยู่แถวนั้นนะครับ พ่อค้าแม่ค้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากับข้าวก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ สมัยนี้ก็มาขายอยู่ในซอยแล้วนะครับเนี่ย ตามซอยตามแหล่งชุมชนนะครับก็อย่างว่านะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องปรับตัวนะครับ เป็นขนมปังนะครับนี่เป็นส้มตำแล้วก็อาหารอีสานก็มีนะครับ ตรงโน้นก็เป็นบะหมี่เป็ดย่างนะครับ ถือว่าของกินเยอะอยู่นะ ของกินของแซ่บเยอะโอ้ร้านนี้อลังการนะครับ เป็นร้านส้มตำไก่ย่างแล้วก็ มีของย่างปิ้งย่างเยอะนะครับ สมัยก่อนตรงโน้นก็เป็นโรงหนังนะครับเพื่อนๆนี่ จะถ่ายบรรยากาศด้านนอกถนน ใหญ่ก็ จะไม่มี ร้านค้ามาขายแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็จัดระเบียบนะ แต่ก่อนจะขายแบบไม่มีการจัดระเบียบ ก็เลย สองฝั่งนี้จะเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้านะครับคือแน่นเลยอ่ะ จะไม่โล่งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ของกินของ ขายก็จะอยู่ในร้านอย่างนี้นะครับเขาก็จะจัดระเบียบ ก็ถือว่าเป็นระเบียบขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าโรงหนังเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนนี่โอ้ยิ่งใหญ่มากนะครับก็จะมี โปสการ์ด หนังที่จะฉายนะครับแต่ละวันนะครับนี่ ก็เหลือแต่ความทรงจำนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ร้านอาหารถ้าด้านนอกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือจะเป็นร้านเลย พ่อค้าแม่ค้าที่ขายข้างทางเหมือนสมัยก่อน ตรงถนนใหญ่ก็จะไม่มีแล้วนะครับ นี่คือด้านนอกนะครับ ถ้าของกินก็จะไปอยู่ตามซอยนะครับ นี่คือบรรยากาศพระโขนงในปัจจุบันนะครับ ตลาดที่เหมือนเป็นย่านธุรกิจสมัยก่อนนะครับ นี่ครับสมัยก่อนก็พ่อค้าแม่ค้าก็ตั้งขายตรงนี้ได้ กลางคืนมาเดินนี่โอ้โหคึกคักนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงนะครับแทบจะเดินไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ตรงนั้นก็เป็นอดีตห้างนะครับนะ อดีตห้างเคยรุ่งเรืองนะครับ คนนี่เดินเบียดกันเลยนะครับ วันนี้ผมสมยศตามหาแนวแซบก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตลาดพระโขนงนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ